สวัสดีค่ะแม่สังวานค่ะ
สวัสดีครับแม่สังวานครับ
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
ค่ะมื้อนี้ช่องสาวหนิงพารวย
อืม
ท่องพูน channel ครับ
ค่ะมาติดตามแนวทางตัวเลขความฝันกับคุณแม่สังวานเนาะค่ะ
จ้า จ้า
ในงวดวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
จ้า
ไปฝากท่านผู้ชมทางบ้านค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปที่สองเนาะค่ะบ่าวทองพูน
ครับ
จ้า
ค่ะ ที่มาตามคุณแม่เป็นโค้งสุดท้ายค่ะ
อืม
ได้ยินว่าคุณแม่นี่เพิ่นฝันแล้วว่าสั่น
อืม
คุณแม่ฝันเมื่อไรคุณแม่
พันเมื่อคืนนี้
ฝันเมื่อคืนนี้เนาะค่ะ
เออ ว่าแม่ยางมาแต่ทางไหนดอกมันพอสร้าง มันล่มตาย
ค่ะ
แล้วว่าหูยสร้างมันใหญ่หนึ่งตัวว่าสร้างตายสร้างเท่าละไดนี่
อืม
เท่าบักแห้งหนึ่ง
อืม
ครับ
ค่ะ
บานนี้แม่ก็เลยว่า เอ๊ะสร้างเท่าตายบัดนี้แม่ก็หูเมื่อขึ้นมาเห็นแต่สร้างเป็นเก่าแล้วว่าเท่า
อืมฝันสั้นๆซ้ำนี้เลยบ่คุณแม่
เออบัดก็เลยว่าจังไรก็สร้างเท่าสิเป็นเก่าเก่าสี่ศูนย์แล้วว่ะ
อืม
เก้าสี่ศูนย์
แม่ก็ว่าจังซี่แล้ว
ค่ะ
อืมสร้างเป็นสี่แล้วว่ะ
สร้างเป็นสี่
คุณแม่ในความฝันนี่ไปไสคือได้เห็นช้าง
อืม บ่ไปไสแล้วแม่ก็ย่างเลาะมาจังสี่จังสี่จังสี่จีละหักบ่เห็นอีหยังในนี่ได้ย่างผู้เดียวกดว่า
ปรากฏว่าในความฝันว่า
อืม
ใส่ปรากฏเออจังย่างไปไสล่ะความ
จักยางไปใส่ เราเห็น
บ้านนี้
ฝัน
สร้างเถายางมามาตายต่อหน้าเลย
เออ มาตายใส่ต่อหน้า
ห่วย
ว่า เอ๊ะเป็นหยัง
ย่าง มานี่ช้างเฒ่านี่ล้มตายเอฟลงเลยบ่
อืม เออล้มลงเลยบัดแม่ก็เลยว่าบ้าสร้างตายสร้างเฒ่าแห้งมันตายแล้วนี่คิดว่าจังได๋ก็เก้าสี่ศูนย์แล้วแม่คือรันใจแม่หูว่าขึ้น
อืม
ตีเสลียกเลย
อืม
เออ ตีเสลกเลยแล้วหากจัก
เก้า
อืม
สิจังไดแล้วล่ะเนาะ
สี่ศูนย์ ครับ
บ่ฮู้นำมัน
สร้างตาย
ค่ะ
อืม
สร้างนี่เป็นสร้างเป็นสร้างตัวผู้หรือว่าสร้างตัวแม่
สร้างตัวแม่
สร้างตัวแม่บ่มีง่าแม่นบ่ครับอืมบ่มีง่า
หือ ธรรมดาสร้าง
อืมบ่มีง่าเป็นสร้าง
แต่ว่าหันเป็นเฒ่าแล้วช้าง
สร้างเฒ่าแล้ว
มันเฒ่าแล้วสร้างมันเฒ่าแห้ง
เฒ่าแล้ว
ครับ
อืม
อืม
ตัวใหญ่บ่คุณแม่
ตัวใหญ่แล้วใหญ่สร้างนี่
เทิงใหญ่เทิงเฒ่า
อืมทั้งใหญ่ทั้งเฒ่าย่านขนาดสร้างนี่
อืม
ย่านตัวเลียตัวเลียเลย
แต่เก่าคุณแม่เคยฝันเห็นช้างบ่คะ
อืม
ตะกี้ก็พันเห็นแล้วสมัยตะกี้หากสร้างเป็นบ่ได้พันมาสร้างตาย
ครับ
อ๋อ
ถามว่าแปลเสลกก็เป็นซีได้คือตะกี้
อืม
อืม
สร้างเป็นสี่
อืมสร้างเป็นซี
ค่ะ แต่ว่างวดนี้
อันนี้ก็คือว่างวดนี้ก็ว่าสร้างมันเฒ่านอกก็แปลเป็นเก่าสี่ศูนย์
เก้าสี่ศูนย์เก้านี่มันจะใส่คุณแม่เก่านี่
อืม
ว่าจะเฒ่าได้สร้างมันเฒ่า
อืมเฒ่าถ้าเฒ่านี่เป็นเก่าเลย
เออ
สร้างกับสี่ตายกับศูนย์
เออเออ
เก้าสี่ศูนย์เลย
อืม
เออแม่แปลจังซี่แล้วถามสื่อบ่มีเลยมึงเว้นนี่
อืม บ่มีเลย
มันว่ามันอั้นหมดแล้ว
โอ
อืม
เขาว่า
้ค่ะ
ครับ
เขาเว้า
อืม
บัตรลอตเตอรี่บ่มีบ่คะ
บ่มีหาซื้อบ่มีเลยผู้ผู้ใดก็อยากได้อยู่
ครับ
อืมค่ะ
อืม แม่ไปเว้า
อายุของคุณแม่ล่ะคะ
ก็หกสิบเก้าคือเก่า
หกสิบเก้า
หกสิบเก้าเนาะค่ะ เป็นอายุของคุณแม่
เออ
เพราะว่า
เออ
คุณแม่เพิ่นย่างไปแล้วไปพ้อช้างล้มตายใส่ต่อหน้าเนาะค่ะ
อืม อืม อืมอืม
ครับ
อันนี้ก็ติดอายุคุณแม่ไว้นำแน่ค่ะ
อืมอืม
เพราะว่าบ่แน่อาจสิมาอายุของคุณแม่เนาะค่ะ
ก็บ่แน่แล้วล่ะเนาะบ่ฮู้มันคือกัน
ค่ะ
คุณแม่เพิ่นก็ฝันบ่ยาวเนาะก็ฝันสั้นๆ
อืม อืม อืม
ค่ะ ย่างไปซื่อๆนี่ก็
ย่างมาซื่อๆจะมาพ้อช้างเฒ่า
ไปพ้อช้าง
อืม
มันก็ล้มตายทวนห้วยช้างจะจะมาล้มว่ะ
ค่ะ อื
อืม
มาล้มตายว่ะ
มค่ะ
ก็จะไปเว้าให้ป้าหนุ่ยฟังมุ้ยหาซื้อเอานะที่ละช้างเก้าศูนย์โอ้ช้างอันมันสิเป็นสี่เด้อ
อืม ครับ
อืม
ช้างเฒ่าก็เป็นเก้าเก้าสี่ศูนย์มันบ่มีซ้ำ
ครับ ครับ
อืมค่ะ
หวยลอตเตอรี่บ่มีเขาว่ามันเบิดเขาว่า
อืม
อืมค่ะ
เขาเว้า
เพราะว่า
เหลือ เหลือหลายมื้ออยู่คุณแม่
อืม
จั่งไปหาเอาเนาะลอตเตอรี่เนาะ
เหลืออีกสองมื้อค่ะบ่าวทองพูน
สิมีบ่บุญ
ไปหาไปหาลอตเตอรี่เอาเหลือสองมื้ออยู่
ค่ะ
อืม
น่าจะมีเหลือไว้อยู่มั้งปานนี้เนาะ
อืม
บ่น่าบ่ทันเบิดดอก
เก้าสี่ศูนย์ว่ะ
ค่ะ
ครับ
เก้าสี่ศูนย์เนาะค่ะ เลขสามตัวที่คุณแม่ให้มาค่ะ
อืม อืม
ครับ
ส่วนเลขสองตัวก็ไปตัดเลนเอาเนาะค่ะ
อืม
คุณแม่
อืม
ครับ
อืม
ค่ะ แล้วก็อายุของคุณแม่
อืม
สังวาลเนาะค่ะ ติดไว้แน่ค่ะหกสิบเก้าปีค่ะเพราะว่า
จ้า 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 อืม
ช้างมาล้มตายต่อหน้าเนาะค่ะ
อืม
ครับ
ย่างมาซื่อๆก็ไม่เห็นช้างตัวบักใหญ่เพิ่นว่าเป็นช้างเฒ่าค่ะล้มตายต่อหน้าค่ะก็ติดอายุคุณแม่ไว้นำค่ะ
มาเห็นช้างตัวบักใหญ่แล้วมันเฒ่า อืม อืม อืม
ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขความฝันของแม่สังวาลเนาะค่ะ
อืม
ที่เพิ่นฝันโค้งสุดท้ายแล้วเพิ่นก็มาเว้าสู่ท่านผู้ชมทางบ้านฟังค่ะ
ครับ
อืม
ก็ขอให้มีโชคมีลาภเป็นรางวัลใหญ่กับคุณแม่เบิดสุผู้สุคนเนาะค่ะ
จ้า อืมแม่นอืม
ในงวดวันที่ สิบหก มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
อืม
นี่ค่ะ
ครับ
บาทองพูนมีหยังเพิ่มเติมคะ
ได้ข่าวว่าคุณแม่มาแต่เที่ยวต่างประเทศแม่นบ่ครับ
บ่ได้ไปเที่ยวต่างประเทศดอกอยู่แถวบ้านหมู่เฮานี่ล่ะ
บ่ได้ไปต่างประเทศนำเขาแม่นบ่มื้อเช้านี่
บ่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 เคยจักเทื่อโอ้ไปอยู่สองอันมาไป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 สองอันมาอยู่ไปอยู่
อ๋อ <laughs> อั่นไปถามอั่นคุณแม่เพิ่นว่าไปถามอั่นคนรู้จักเพิ่นว่าคุณแม่ไปเที่ยวต่างประเทศเพิ่นว่าเพิ่นไปมื้อเช้ายามบ่ายเพิ่นก็กลับเนาะครับเนาะ
อืม อืมอืมจักมา
ครับ ได้หยังล่ะคุณแม่ไปเที่ยวต่างประเทศ
ได้บักม่วงเออบักม่วงเออได้บักม่วงมา
ได้บักม่วง เออไปต่างประเทศได้บักม่วง
เออ
ได้บักม่วงสุกรึบักม่วงดิบล่ะคุณแม่
ทั้งทั้งดิบทั้งสุกเอามาให้ผู้ป่วยเอามาให้พ่อใหญ่นายก
โอ้ ครับเทิงสุกเทิงดิบ
เออเอามาให้พ่อใหญ่นายกเพิ่นฝากเงินไปซื้อให้เพิ่น
อืมครับครับครับ ไป ไปเช้า
ค่ะ
อืมไปสองโมงเช้า
สวยๆก็กลับมาเนาะครับเนาะไปเที่ยวต่างประเทศไปบ่ยากเนาะคุณแม่เนาะ
เออเออ บ่ยากดอกเขาคราวเดียว
บ้านเราไปแป๊บเดียว
อืมมันบ่ไกลเด้คราวเดียวหนึ่ง
ครับ ขี่รถไปแป๊บเดียวบ่ได้ขี่เครื่องบินคือไปประเทศอื่นเนาะคุณแม่เนาะ
อืม อืมอืมแม่น
ครับ
ค่ะ
อืม
ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขความฝันของคุณแม่เนาะค่ะวิเคราะห์
ครับ
อืม
พิจารณาเอาค่ะ
อืม
มักตัวใดชอบตัวใดเอาตัวนั้นค่ะ
ก็เบิ่งโลดอืม
ครับ
ค่ะก็ขอขอบคุณแม่สังวานได้หลายๆค่ะบ่แพงตัวเลขค่ะขอบคุณค่
จ้าจ้า
ขอบคุณครับ
ะ
สวัสดีจ้า
ขอบคุณแม่สังวาลครับ ขอบคุณ
ค่ะก็มาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันของแม่สังวาลค่ะ แม่สังวาลนี่เพิ่นกับฝันเป็นคลิปที่สองเนาะค่ะ เป็นโค้งสุดท้ายที่คุณแม่เพิ่นสิให้ความฝันค่ะ เพิ่นว่าเพิ่นฝันเห็นช้างเนาะค่ะ ฝันเห็นช้างใหญ่เพิ่นว่าค่ะ ช้างใหญ่ช้างเฒ่าเพิ่นว่าย่างมานำทางเพิ่นว่าค่ะย่างมานำทางแล้วจั่งใดจั่งมาล้มอึบล้มลงต่อหน้าเพิ่นเพิ่นว่า แล้วก็ตายใจขาดตายต่อหน้าเลยเพิ่นว่าค่ะ ช้างก็เป็นช้างแม่เพิ่นว่าช้างตัวแม่เนาะค่ะ แต่ว่าเป็นช้างเฒ่า เป็นช้างใหญ่เฒ่าจนหนังเหี่ยวเบิดหนังย่นเบิดเพิ่นว่าเนาะค่ะในความฝัน คุณแม่นี่เพิ่นก็ตกใจเพิ่นว่า เพราะว่าช้างย่างมาซื่อๆก็มาล้มเอฟใส่ต่อหน้าเพิ่นแล้วก็ตายใจขาดเลยเพิ่นว่า คุณแม่เพิ่นก็เลยได้ตัวเลขเนาะค่ะมาให้กับท่านผู้ชมทางบ้านค่ะ เป็นเลขสามตัวเนาะค่ะ คุณแม่เพิ่นให้มา เก้าสี่ศูนย์เก้าสี่ศูนย์เป็นเลขตีจากฝันค่ะ เป็นหยังคือว่าเก้าสี่ศูนย์เนาะค่ะ คุณแม่เพิ่นว่า ช้างนี่ จังได้กะน้ำเก่าเพิ่นว่าค่ะ ในความฝันของเพิ่นเนาะค่ะ เป็นช้างเฒ่าพร้อมเพิ่นว่าเพิ่นก็เลยให้เป็นเก้าเนาะค่ะ บาดนี้ช้างนี่สี่ขาเพิ่นว่าค่ะ เพิ่นก็เลยให้เป็นสี่เนาะค่ะ บาดนี้ช้างตายเพิ่นว่าตายก็ต้องเป็นศูนย์เพิ่นว่าเพิ่นก็เลยให้เป็นเก้าสี่ศูนย์เป็นเลขตีจากฝันเนาะค่ะ ฝันเห็นช้างตายค่ะ อายุของแม่สังวาลค่ะ อายุของแม่สังวาลก็หกสิบเก้าปีเนาะค่ะ ย่างเจ็ดสิบเนาะค่ะแต่หกสิบเก้าเต็มเพิ่นว่าค่ะ เพราะว่าคุณแม่นี่เพิ่นฝันเห็นช้างเนาะค่ะ มาล้มตายต่อหน้า กะบ่แน่ค่ะท่านผู้ชม อายุคุณแม่อาจสิมาก็ได้ค่ะ ค่ะแล้วก็เลขตัดเลนเนาะค่ะ จากเลขสามโตวค่ะเก้าศูนย์เก้าสี่แล้วก็สี่ศูนย์ค่ะ เป็นเลขตัดเลนจากเลขสามตัวตีจากฝันเนาะค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขความฝันของแม่สังวาลค่ะ ที่เพิ่นฝันล่าสุดเลยเนาะค่ะคลิปสุดท้ายค่ะ แล้วเพิ่นก็มาเว้าสู่ท่านผู้ชมทางบ้านฟังก็ขอให้มีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับคุณแม่เบิดสุผู้สุคนค่ะ ในงวดวันที่สิบเจ็ด สิบหกเนาะค่ะ ขออภัยค่ะ ในงวดวันที่สิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่ค่ะ ค่ะก็วิเคราะห์พิจารณาเอาค่ะท่านผู้ชม มักตัวใดชอบตัวใดเอาตัวนั้น แต่ก็อย่าลืมตัดกับหมุนนำเด้อค่ะ ตัดนำกับนำหมุนนำค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้สาวนิ้งก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง คลิปของสาวหนิงพารวย จงมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืน มีโชค มีลาภเฮงเฮงมันมันปังปังร่ำรวยร่ำรวย ถูกรางวัลลอตเตอรี่เบิดสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อ ค่ะสุดท้ายนี้สาวนิ้งก็ขอฝากท่านผู้ชมกดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวหนิงพารวย และหาคลิปดีๆตัวเลขเด็ดๆมาให้กับท่านผู้ชมทางบ้าน ได้รับชมรับฟังต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ